EP 15 วัดร้างในอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สถานที่ต้องห้ามของคนกลัวผี จากเรื่องเล่าลึกลับของคนชอบผี วัดร้างแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณชายป่า ห่างจากตัวอำเภอชุมแพไปไม่ไกล แม้จะไม่มีชื่อแน่ชัดในปัจจุบัน แต่โครงสร้างของวัดยังหลงเหลือให้เห็น ทั้งอุโบสถหลังเก่า ผนังแตกร้าว หลังคาทรุดโทรม และต้นโพใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านครอบคลุมศาลาเก่าอย่างน่าขนลุก เรื่องเล่าชาวบ้านในพื้นที่เล่าต่อกันมาว่า เมื่อราว สี่สิบ ปีก่อน มีพระภิกษุรูปหนึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ตามลำพัง ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างรบกวนจิตใจอยู่เสมอ ชาวบ้านมักเห็นท่านเดินวนรอบโบสถ์กลางดึก และได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบาออกมาจากวัดแม้ในยามวิกาล กระทั่งวันหนึ่ง ท่านถูกพบเป็นศพผูกคอตายอยู่ใต้ต้นโพหน้าวัด ไม่มีใครรู้สาเหตุแน่ชัด บางคนเชื่อว่าท่านถูกรบกวนจากสิ่งลี้ลับ บางคนว่าเพราะความเครียดจากการจำพรรษาเพียงลำพัง หลังจากเหตุการณ์นั้น วัดก็ถูกปล่อยร้าง ปรากฏการณ์ลี้ลับ ชาวบ้านบางรายที่เดินผ่านในเวลากลางคืน อ้างว่าเห็นพระภิกษุในจีวรสีหม่นเดินช้าๆ อยู่ใต้ต้นโพ เวลาตีสามของบางคืน มักมีเสียงสวดมนต์ดังมาจากในโบสถ์ทั้งที่วัดนั้นไม่มีใครเข้าไปใช้งานอีกแล้ว บางคนฝันเห็นพระมาขอส่วนบุญ หรือยืนอยู่ปลายเตียงพร้อมสายตาเศร้าๆ คนในพื้นที่หลีกเลี่ยงไม่เดินผ่านวัดนี้ในเวลากลางคืนโดยเด็ดขาด และมักจะไม่พูดถึงวัดนี้เสียงดัง โดยเฉพาะถ้าอยู่ใกล้ต้นโพใหญ่ ใต้โพนั้นยังมีใครอยู่ เรื่องจริงที่กลายเป็นตำนานหลอนของวัดร้างชุมแพ ฝนพรำเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบจากฟ้า เย็นเฉียบในเดือนธันวาคม ข้าพเจ้า ตั้ม นักศึกษาปี สี่ คณะโบราณคดี ได้รับมอบหมายให้สำรวจซากโบราณสถานในพื้นที่อีสานตามโครงการวิจัยวัดร้าง ร่วมกับเพื่อนอีกสองคน แอม และโจ๊ก เราเลือกวัดร้างแห่งหนึ่งในอำเภอชุมแพ เพราะข้อมูลจากชาวบ้านบอกว่ามีโบสถ์เก่าที่ยังพอหลงเหลือให้ศึกษาทางสถาปัตย์แม้ไม่มีชื่อวัดชัดเจน แต่พิกัดนั้นอยู่ติดป่าไม่ห่างจากหมู่บ้านเก่า แต่พวกคุณอย่าไปนอนค้างที่วัดนั้นนะ วัดนั้นมันไม่ใช่แค่ร้าง แต่มันมีคนอยู่คำเตือนจากลุงขาวผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน แน่นอนเราไม่เชื่อ วันที่หนึ่งเราเดินเท้าเข้าวัดหลังบ่ายสอง สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนหยุดหายใจอยู่ชั่วครู่ ต้นโพใหญ่ยืนตระหง่านหน้าวัด รากของมันยึดแน่นกับศาลาไม้ที่ผุพังจนเกือบถล่ม โบสถ์หลังเก่าแตกร้าว บานประตูหักครึ่ง บนผนังยังพอมองเห็นจิตรกรรมสีจางๆ รูปพระพุทธเจ้าและเปรตสูงโยง อากาศในวัดนั้นแปลก เงียบจนหูอื้อ ทั้งที่ป่ารอบวัดควรจะเต็มไปด้วยเสียงนกเสียงแมลง คืนนั้นเรากางเต็นท์กันข้างโบสถ์ใช้ไฟฉายพอให้อุ่นใจ แอมพูดติดตลก คืนนี้จะมีพระมาสวดกล่อมหรือเปล่าเนี่ย เราหัวเราะแต่ไม่นานตีสามสิบสี่ข้าพเจ้าสะดุ้งตื่น เสียงสวดมนต์ดังมาจากในโบสถ์ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเทป มันสดและก้อง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ข้าพเจ้าค่อยๆดันซิปเต็นท์บอก แล้วเห็นเงาร่างพระรูปหนึ่ง นุ่งห่มจีวรสีซีด เดินวนรอบต้นโพช้าๆ มือถือเทียนเล่มเล็ก แต่แล้วท่านหายไปในอากาศเหมือนควันธูปที่ถูกลมพัด วันที่สอง หลังตามหากันรอบวัด เราพบเขานั่งอยู่ใต้ต้นโพ ตัวสั่น ปากพึมพำซ้ำๆ ขออโหสิ ขออโหสิกรรม ข้าขอคืนจีวร ไม่มีใครเข้าใจ แต่เราตัดสินใจกลับทันที หลังจากนั้นโจ๊กไม่พูดอีกเลย ลุงขาวเล่าให้เราฟังเมื่อเรากลับมาถึงหมู่บ้านว่า เมื่อก่อนพระรูปหนึ่งมาปฏิบัติกรรมฐานที่นั่น ท่านมีญาณแต่เห็นอะไรมากไป พอเวลาผ่านไป ท่านเริ่มพูดคนเดียว เดินกลางดึก สวดมนต์ทั้งคืน วันหนึ่ง ชาวบ้านก็พบว่าท่านถูกผูกคอตายใต้ต้นโพ ท่านตายทั้งจีวร ตายไปพร้อมคำสวดที่ไม่มีวันจบ จนถึงวันนี้ ต้นโพนั้นยังอยู่ โบสถ์ยังอยู่ และเสียงยังไม่เคยเงียบลงเลยสักคืน คืนที่สอง โบสถ์เปิดเอง จากคำสารภาพของแอม ผู้รอดกลับมาเพียงคนเดียว เสียงเทียนขูดลงบนพื้นปูนเก่า เสียงฝีเท้าลากวนรอบโบสถ์ในยามตีสาม และเสียงสวดที่ไม่มีใครรู้ว่าเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ทั้งหมดนั้นยังตามหลอกหลอนแอมจนถึงวันนี้ หนึ่งเดือนหลังเหตุการณ์วันนั้น แอมติดต่อข้าพเจ้าอีกครั้ง เสียงโทรศัพท์เธอเบา รัวสั่น เหมือนคนข้างในห้องไม่ได้อยู่คนเดียว ตั้มเราต้องกลับไปวัดนั้นอีกที เธอบ้าไปแล้วหรือไง โจ๊กยังไม่พูดเลย เขากลายเป็นคนเหมือนไม่มีวิญญาณไปแล้วนะ มันยังไม่อยู่กับเรา ทุกคืนมันมาเคาะหน้าต่าง เรียกให้เรากลับไป คืนวันที่กลับไป เราสองคนเดินทางกลับมาที่วัดร้างในเย็นวันฝนพรำ แอมอ้างว่าเธอฝันซ้ำๆว่ามีพระมารออยู่ที่โบสถ์แล้วพูดว่า เธอยังไม่ได้ฟังบทสุดท้าย ทุกอย่างดูเงียบเกินไป ต้นโพยังเหมือนเดิม แต่เมื่อมองดีๆ เราสังเกตว่ามีเศษเชือกสีมนผูกไว้ที่กิ่งหนึ่งของมัน เชือกดูใหม่กว่าซากวัดมาก เวลาสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเราได้ยินเสียงประตูโบสถ์แง้มออกเอง แสงเทียนเล่มเดียวสว่างอยู่ภายใน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ แอมเดินเข้าไปเหมือนโดนเรียก ข้าพเจ้าพยายามจะรั้ง แต่เมื่อเท้าเธอก้าวเข้าไป เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นทันทีจากด้านใน อิติปิโสภควา เสียงพระสวดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงเดียว เป็นเสียงกลุ่มพระสวดพร้อมกัน หลายสิบรูป เสียงสั่นสะท้านเหมือนมาจากใต้ผืนโบสถ์ ข้าพเจ้ามองผ่านหน้าต่างโบสถ์ เห็นแอมยืนอยู่กลางห้องพระ พร้อมร่างพระภิกษุรูปหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอ พระรูปนั้นไม่มีใบหน้า มีเพียงผิวซีดเหมือนเถ้ากระดูก และดวงตาสีดำสนิทไร้แวว ข้าพเจ้าก้าวถอย และนั่นคือจุดที่ประตูโบสถ์ปิดดังปัง เสียงเทียนดับและเสียงสวดหยุดลงกระทันหัน ตีสี่สิบสอง ประตูเปิดออกเองอีกครั้ง ข้าพเจ้าพุ่งเข้าไปหาแอม แต่ในโบสถ์ไม่มีใคร ไม่มีแอม ไม่มีพระ ไม่แม้แต่เทียนที่เคยติด มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวข้าพเจ้าเอง กับเงาของพระที่ยังสลักอยู่บนผนังเก่าๆ วันถัดมาเจ้าหน้าที่ตำรวจและชาวบ้านร่วมกันค้นหาตัวแอม ไม่มีร่องรอย ไม่มีหลักฐานว่าเธอเคยมาที่นี่เลย แม้แต่รอยเท้าของเธอก็ไม่มี และประตูโบสถ์ที่เราเคยเห็นเปิดเอง ตอนนี้ถูกปูนถล่มทับ ปิดสนิทแน่นอนมานานกว่าสิบปี ข้อความสุดท้ายจากเบอร์แอมที่ส่งถึงตั้มในคืนนั้น ได้ยินแล้วบทสุดท้าย แต่ยังสวดไม่จบ สามเดือนหลังจากแอมหายตัวไป โบสถ์วัดร้างถูกปูนพังถล่มปิดตายสนิท ตำรวจลงพื้นที่ แต่ไม่มีหลักฐานใดๆว่าแอมเคยเข้าไป ตั้มผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว กลายเป็นคนเงียบ เขาไม่พูดถึงแอมอีกเลย เขาไม่กล้าฟังเสียงสวดมนต์ ไม่กล้าใกล้ต้นโพ ไม่แม้แต่จะเดินผ่านวัดไหนอีก จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะกำลังขนย้ายเอกสารวิจัยเก่า เขาเจอเทปบันทึกเสียงที่แอมเคยใช้ระหว่างการสำรวจวัด บนหน้ากล่องมีแค่คำว่า บทสุดท้าย เสียงในเทปเมื่อเขาเปิดฟัง เสียงแรกคือเสียงแอมในคืนนั้น เรากำลังยืนอยู่ในโบสถ์ มีพระรูปหนึ่งนั่งอยู่ด้านหน้า ท่านบอกให้เราฟังให้จบ แล้วจะเห็นความจริง โอ้พระคุณเจ้า ใครอยู่ใต้พื้นโบสถ์ จากนั้นเสียงพระหลายสิบรูปเริ่มสวดประสานกัน ช้าลง หนักขึ้น ทำนองไม่เหมือนบทสวดใดๆที่เคยได้ยิน ในช่วงท้ายของเทป มีเสียงของแอมแผ่วเบาเหมือนคนร้องไห้ เขาไม่ได้ตายเพราะผูกคอตายหรอก เขาถูกฝังทั้งเป็นใต้โบสถ์และเขายังรอให้ใครสักคนสวดส่งเขาไป ตั้มกลับมาที่วัดร้างอีกครั้ง พร้อมพระภิกษุห้ารูปจากวัดใกล้เคียง พวกท่านเตรียมทำพิธีถอนวิญญาณติดวัด และเปิดบทสวดปลดปล่อย ทันทีที่พระเริ่มบทอภิธรรมบทสุดท้าย พื้นดินตรงหน้าวัดทรุดลงเล็กน้อย ใต้ผืนนั้นมีโครงกระดูกในจีวร ถูกฝังนั่งขัดสมาธิ มือประสานพนมไว้กลางอก ไม่มีรอยเชือก ไม่มีรอยช้ำ แต่ใบหน้าหันขึ้น ยิ้มจางๆ คำตอบที่ไม่มีใครกล้าถาม เจ้าคณะวัดใกล้เคียง ยืนยันว่า พระรูปนั้นคือพระมหาการ ผู้มีชื่อเสียงเรื่องวิปัสสนาเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ท่านอ้างว่าได้เห็นยมทูตขณะปฏิบัติธรรม แล้วเริ่มไม่พูดกับใครอีก จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านหายไปแล้วไม่มีใครพบอีกเลย หลายคนเชื่อว่าท่านฝังตนเองใต้โบสถ์เพื่อเข้าสมาธิจนตาย แต่บางคนกลับกระซิบว่าท่านถูกบูชายัญโดยผู้ศรัทธาลัทธิลับ เพื่อให้คำสวดเป็นนิรันดร์แอมกลับมาแต่เปลี่ยนไป สามวันหลังพิธี แอมกลับมาที่หมู่บ้าน เดินจากป่ามาคนเดียว ใส่ชุดเดิม แต่ตาไม่ใช่ตาเดิม เธอพูดเพียงคำเดียวกับตั้มว่า เราฟังจบแล้ว เขาไปแล้ว แต่บางบทยังอยู่กับเรา เธอไม่พูดอีกเลย และขอบวชชีอยู่ที่วัดเล็กๆ ห่างจากวัดร้างไป สามสิบ กิโล ไม่เคยย้อนกลับมาอีก ตำนานจบ แต่คำสวดไม่เคยเงียบ